จิวอ่ะได้ยินเสียงในบ้านว่า
อืม
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นเสียงของเหมยกับฟู่
ครับ อืม
แล้วผมก็เลยถีบประตูปั้งเข้าไป
ครับ
เห็นคนนี้ทำท่า
ทำท่ายังไงฮะทำท่าไงครับฟิล์ม
อะไรครับวันนั้นทำท่ายังไงครับ
ไม่ดูสิคุณจะเล่าอ่ะ
อ่ะสมมุติผมถีบประตูเข้าไปปั้งใช่ไหมเขาแบบ
ปึ้ง อย่างนี้เหรอ
เออแล้วมันมีแบบนี้พี่มันจะมีแบบว่า
แต่นั่นคือคุณเทียนทำแบบนี้อยู่เหรอ
มันจะมีแห่ๆอะไรอย่างเงี้ย
แฮ่ๆด้วยเขา
ใช่แล้วผม ทำอะไรอ่ะ ก็บอกแล้วว่าอย่ามาบ้านไงเพราะเราเป็นห่วงเขาไงเราไม่อยากให้เขามาอันตรายเราเป็นนักฆ่าอย่างเงี้ย
<laughs> ครับอ๋อ อืม
ก็เลยวันนั้นก็เลยเกิดแฮชแท็กชื่อเป็นหมายักษ์กับแมวน้อยว่าผมห้น้าดุอะไรอย่างเงี้ย
โอ ครับ
ก็ตีเป็นหมาดุ
อา
ใช่ส่วน่เขาเป็นแมวน้อยไป
ครับผมแต่แมวน้อยผมว่า
ข้างล่างนี่คือใส่หัวไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> แต่แมวน้อยได้ข่าวว่าจริงๆก็ไม่ได้แบบเป็นแมวแบบ ตัวเล็กๆตัวน้อยๆแล้วก็ดุใช่เล่นเหมือนกันใช่ไหม
เหรอครับ
ดุไหม ดุไหมดุไหม เขาก็ดุเหมือนกันใช่ไหมเป็นแมวน้อยแบบสู้คนอย่างนี้เหรอ
เหรอ เออแต่น่ารัก
เออ โหสายตานี่แบบว่าโอ้โหนี่เชื่อทุกคน